สวัสดีครับพบ channel GODGG นี่เป็นการเจอกันระหว่าง
Nirvana กับ Bastion นะฮะ
บาเซออน
เด็กตึงทั้งคู่
ตรงนิ้ว
แต่ Bastion ตึงเกรด3
เฮ้ย
อู้11 เริ่มก่อนเลยไหมอย่างนี้
เบ็ด
โอเค อันนี้ได้แค่10
เริ่มก่อนนะ
แม่พลาดแค่แต้มเดียว
ขอใครล่ะ เปลี่ยนหนึ่งใบ เปลี่ยน เหลืองได้เหลือง
เปลี่ยน2ใบ
ยิ้มชอบใจ
1 2โอเค
เริ่มก่อนนะ
ได้เลย ตามจริงผมก็อยากเริ่มก่อนนะ
ไม่ได้แตนดอ ดิสมือหนึ่งใบ ไม่อยากทิ้งเลย
โอ้ทิ้งเกียร์3ไปเถอะมีตั้งเยอะแยะ
จบเชิญ
ดอ
มันก็ต้องทิ้งเกียร์สามป่าวว่าไม่มีอะไร
ทิ้งหนึ่ง ไล่ มาไล่ที่หลังได้จัว
ลืมประจำเลยนะที่หลังให้จั่ว
อันนี้ตีถ้าตีบวก 2,000 เป็น 10,000
ไม่ป้องกัน
ไล่เช็ค
พีจี
เกียร์3
รอ ทิ้งมือหนึ่งใบ
ทิ้งเกียร์3เปล่าโอ้เกียร์3อีกแล้วแปลว่าเกียร์3เต็มมือแน่เลยโชว์เกียร์3 2ใบเพื่อเปิด top call โอ้บาสติออน
โจมตี
ไม่ป้องกัน
ไอเช็คเกียร์สาม
damage
13,000โจมตี
การ 15,000
ไม่ป้องกันโจเทิร์น
การมา
ไม่ป้องกันอะไรวะ
ป้องกันสิ
กู
ดอ
บอกไม่ป้องกัน
ทิ้งมือหนึ่ง
อย่ากลัวแล้ว
ทิ้งนี่ ไล่ skill หา ทิกตา ลงมา อึ๊บ นั้นลงมา โอเวอร์เดทสกิลเมื่อโอเวอร์เดทคาร์บานหนึ่งเกี่ยว2ใบบวก 5,000
คุณจะจีบกันหน้าไหมคุณอาจจะนั่งมองแล้วครับ
อ่ะตีก่อนเลย 12,000 ตีใส่แวนการ์ด
12,000เต็มที่ก็เป็น
22,000
22,000
การ 15,000 ก็มีแล้ว
มิด
ไลท์เช็ค
วันนั้นเต้
วาริเอนเต้
เต้อ่านชื่อยากด้วย
นี่เลยตี 15,000
ไม่ป้องกัน
เรียกว่าเอนเต้ หมาเลย
จบแล้วเกียร์3ไปอีกแล้ว
แอนดอ
ตานี้แหละเราต้องเตรียมรับแรงกระแทก
รับยังไงไม่มีอะไรเล่นเลย เอ้ย ทิ้ง
ทิ้งเกียร์3อีกแล้ว แปลว่าเกียร์3เต็มมือเลย
โอเคสาม
โอเค
จบเลย จั่วดีๆทั้งนั้น บุกแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
ไม่มี การ์ดจั่ว
นิ้วบวก 5,000ตลอดปะ
ไม่
โจมตี
ไม่ป้องกัน
วินไดฮิวทิกเกอร์พลังข้าง
เขาเลือกที่จะแวนตีก่อนเพราะว่าลุ้นโอเวอร์สินะเนี่ย
แต่แล้วมันไม่เรียตีก่อน
ก็นั่นน่ะสิผมก็คิดว่าพี่ลุ้นโอเวอร์
ลืมเล่นอะไรวะเนี่ยกู
ดาเมจ
ลืมเล่นอะไรเนี่ย ตีข้าง
ตีข้าง
25,000
โอเคปล่อยเลย
ลืมเล่นอะไรวะ แต่เธอ
รู้มุมไปแล้ว
แตนแอนดอร์
เล่นผิด
เน้น เน้นสายไอ้นี่หรือเปล่า
สายคอนโทรลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ อ่ะทิ้งนี่
อ่ะ
ไลท์เกียร์3
กูโดนด่าแล้วกูเล่นผิด
ไม่เป็นไรโซบะหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หา เวลลีน่า ขึ้นมือ
โอเคสามไม่มีเล่น งงเลย โอเวอร์เดสมาสิ
ทิ้งเวลลีน่า
อ้าว
หาทิกสตาร์จากดอก
โอเวอร์เดสมาสิ
หลังจากนั้น โอเวอร์เทส อ่ะ แวนตีก่อนเลยไม่ใช้สกิล 13,000
ไม่ใช่แต่กงสกิลด้วย
มีแค่หนึ่งเขาเอง
จะลุกสินะ
ใช่แล้วให้ลุกไหม
ไม่บอกกัน
ไม่เหมือนกันเนาะเช็คนะ เฟิร์สเช็ค เช็คขั้นเช็คมาแล้วทิกสตาร์
แล้วไม่เช็ค
อ่ะ
พลังโคตรกระจอกเลย
อันนี้ 16,000 เอ้ยไม่ใช่สิ 18,000 ตีเลียฮิตมีสกิล
18,000 เอานี่อยากเปลืองก็เปลือง
คาร์บาร์ตี
ทิ้งมือด้วย
ทิ้งมือได้เลย
มันจะมาลุกฟรีไม่ได้
มันตีฮิตอะไรวะ
มันตีฮิตไง ทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งใบนี้ ลุก
เปลืองสิ้นเปลือง
อ่ะเล่นเหมือนนี่ไง คางฮิโร่อะ
อะไร
ตี 18,000
โอ้หลอกกู
โอเวอร์ลอดโอเวอร์ลอด
มันเหมือนกับทิ้งมือหนึ่งเพื่อ retire ของอีกฝ่ายเพื่อ retire rear guard คนหนึ่ง คุ้มเหรอ
เพอร์โซนาไลท์ พอเอาเดนคาร์บัสสอง
โซบัสหนึ่ง
สวัสดหนึ่ง
เลือกลงเกียร์3หนึ่งใบแล้วจั่ว2ใบ
ไปจั่วก่อนละ
ใจเย็นลงก่อนสิ
จั่วสอง
สกิลออเดนอีกป่ะ
ไม่มีบาสพูดมาก ออเดอร์ ตัวบาสเกียร์สามเตะครับใต้กอง
อู้เตะกับทับก่อน ต้องสั่งไหม
ไม่ใส่
โอเค
ตี
เท่าไหร่
ผมไม่บอกว่าสับหมอเก็บอะไรกับเข้าใต้กอง
โอเค
โฆษณาด้วย
20,000อ่ะ 30,000
20,000
ไม่ป้องกัน ดาเมจขีพลังแวน
ตี
25,000เนาะ
25,000
อันนี้28เอ้ย23 23 38
3 3 8
นี่เรามาเล่นกัน
2ได้
เกรด3เกรด3
กิวทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งไป
ใครชนะได้โทรศัพท์เครื่องนี้ไป
แสนบวกหมื่น
เอ้ยของผมเอง
ใครชนะได้เด็กนี้ไป
ตี
อันนี้
30,000
30,000จาน15,000
อันนี้ตี 30,000 30,000 40,000 45,000
45,000 45,000อันนี้ปล่อย
อันนี้
ยังไง
จ็อกเกอร์ทำซ้ำ
แซนดอ
เฮ้ยคุณดูใต้กองผมได้ยังไงครับ
เพอร์โซนาไล จัวหนึ่ง
จานครับคนอยู่ดีเขาดูใต้กองผมครับก่อนสับด้วยครับ
อยากรู้ว่าเด็กอะไร
ตัดนิ้วมัน
อยากรู้ได้อะไรถามคนข้างๆพี่รู้เลย
ดูดอกสิ
บวกหมื่นจากอะไรวะ
เพอร์โซนาไง
โฆษณา
อยากจะบวกอะ ใช่ไหม
บวกหมื่นงง
ไปบวกจากอะไรก็อยากจะบวก
เดือนสี่
ลงมา
ชื่นใจ
ลงมาโอเวอร์เดสกิลคอร์ดบาร์หนึ่ง จั่ว2ใบบวก5,000
แต่กูต้องมาใส่เคาน์เตอร์ให้มึงกูไปคู่แข่งมึง
ขอบคุณครับ ลงมา โอเวอร์เดส
เดี๋ยวใช้ให้หมด
จะตีแล้ว
ให้มืดให้หน้ามืดไปเลย
แวนตี้23,000ไม่ใช่สกิล
นี่ skill แก
ใช่แล้วเพราะบวกหมื่นอยู่แล้ว
อยากลุก
ใช่แล้ว
ไม่กาด
ไม่การเนาะเช็คนะ
แล้วต่อเลยมาต่อเริ่มต่อ
เฟิร์สเช็ค เซคันฮิลทิกเกอร์ฮิลได้ พลังให้เวอรีนา
Damage check เกรด3 6
ลองต่อเลยครับ
บนมือมีกี่ใบโอ้โหเยอะมาก30,000ตีใส่แวนการ์ด
กองท้ายสิทธิ์ซีดแวนวีจะไปแข่ง
ไม่รู้
สำโรงต้องไปคนเดียวนะมึง
30,000เหรอ
ใช่แล้ว พอเพอร์โซนาแล้วก็ได้ทิก30,000และแต่ไม่ได้โอเดฟ
ฮิว พลังไว้ก่อนแล้วฮิว
อยู่ได้ เป็นเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่อะไรล่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
แต่ยืนนี่ไง
23,000เนาะ
เออ
อันนี้เพอร์โซนาเป็น23 23บวกสกิลตัวเองเป็น
มาห่า
33
33 33ตีใส่แวนการ์ดฮิตมีสกิล
เรียบร้อย
งั้นกูไม่งั้นแข่งเลย
38
เรียบร้อย
จบแล้ว
มานี่เลยกูงั้นแข่งเลยกูชาตินี้
เอาออกหมดเลยอยู่กันดิ
จบลืม
บวก1,000เดียวเองเหรอ10,000อ๋อ10,000
พันเดียวอะไรนะคอตเตอร์บัส
นี่ครับ
โซบัส
เริ่มที่หลังได้จั่ว
บวกอะไรเยอะแยะ
เกียร์ 3เกียร์2ใบ
ทันทีครับ
ไม่กล้า
ตัวบูทไปไหนวะเนี่ย
ผ่าน ดอ
เข้าโซ
เอาละเราจะจัดมั่งแล้ว
บวก ตัวนี้10,000
อือฮึ
โจมตีเลย
เท่าไหร่
30,000
30,000ไม่ป้องกัน damage
ไม่ว่าไง
15,000โจมตีใส่แวนการ์ด
28,000 2ได้
วินได้คิติคอนทิกเกอร์
เฮ้ย และ เตรียมตัวเลย
ส่งใหม่เลย
คินี่
อือฮึ
พลังแวน
โอเค
ไม่ถูกเลยครับเขาจะพันหนึ่งตัว
เกียร์ 3
อันนี้มันงานปีไหนเนี่ย
หึ
มีตัวนี้อยู่น่าจะต้นปี
สแตน
อือฮึ
บวก10,000
นี่ครับ
20,000 2คิ
20,000ใช่ไหม
ได้
20,000นะ28
โจมตี
เท่าไหร่
35,000
35,000ไม่ได้ persona ใช่ไหม
ไม่ได้เพิ่ม
ปล่อย
ทำไมถึงไม่เธอ
ไม่มี
พี่ต้องจัด
จบเทิร์น
ทำไมถึง
ไม่ว่าไง
stand
ไม่
draw persona ride จัวหนึ่ง
มีทำไมไม่ใส่
นี่ครับ เมื่อถูกไลท์ดู3แล้วเรียง
โอเค
แป๊บนึงดูก่อนว่ามี skill อะไรเล่นอีกไหม
ลงทับ
รักกัน
15,000โอเค
อยากกลับใต้กองอีกไหม
<laughs> มีเหรอ จะตีแล้ว
เออ
ตีกิวคาร์บานหนึ่ง
เอา2,000ทำหน้า
20,000ตี10,000จาก skill อีก10,000จาก persona เป็น
ไม่ป้องกัน
อ่ะไปวงการนะเช็คนะ first check second check อู้ตาย
ไม่เช็คเกรด3หมดแล้วตัวบูทกู
นี่เลย20,000 30,000ตีใส่ vanguard อันนี้บวกให้การ์ดที่มีความสามารถ overdress แต่อันนี้ไม่ได้
30,000เหรอ
overdress ใช่แล้ว
เกือบหมดแล้วเกรด
เดี๋ยวเราประจำตัว
อันนี้ตี
3 PG
โอเค จบแล้ว
Stand and draw
อันนี้เข้าโซ่อันนี้ 60,000
อะไรวะเนี่ยไม่มีอะไรเล่นเลย อ๋อคอโซ
เรื่องชี้บุกชี้ไว้ชี้ลูก
บวก 10,000
แต่ต้องเสีย2 บาทไม่เลย
โจมตี
ตีครับ 13,000
30,000ใช่ไหม
ใช่แล้ว
30,000ซะด้วย
อีกการ
มือเยอะแยะ
28เทค5,000
ฟอนดิกเกอร์แถวหน้าบวก 10,000 skill ของ
15,000
X 2
15,000
ตัวนี้ได้บวกอีก10,000
28
ที่คอทิกเกอร์ที่แวน
28
พลังให้กับข้างนี้
2 ได้
สองได้
สกิลของ X ออกสองหนึ่ง
เกียร์ 3 critical trigger
กับวอข้างนี้
ก็บวกไป 30,000เนี่ยบวกตัวละ
ส่งผลทั้งหมดให้ตัวนี้
โอเค
เอาตัวนี้บวกไป
30,000
ทิกเกอร์เฟิร์สเช็คดอทิกเกอร์พลังบรรยากาศและดอ
20,000 แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ
เช็คทิกเกอร์ที่พลังแวน
ลุก ที่อยู่นี่นะ
อือฮึ
แล้วมันจะได้บวกอีก10,000
ได้เลย
40,000แวนการ์ดครับขอ20,000เอ้ยขอ10,000
20,000โจมตีใส่วาเลนเต้
วาเลนเตอร์ไม่เข้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
43,000อันนี้ขอ 20,000
ก็มันยืนเท่าไหร่อ่ะ25,000 28,000
ตีแวน
สองเทิร์น
เท่าไหร่ 20,000ใช่ไหม
แอนดอ
20,000
เพอร์เฟกต์การ์ด
perfect เลยเหรอ
อือฮึ
เพอร์โซนาไลท์
อืม
จัว
โจมตี โคตรแรง
คนแรง
นับไหม
ไม่ต้องรับหรอก
ดอ
เพราะผมมีเพอร์เฟกต์การ์ด
โซบาส
ทิ้งมือมาสิ
แป๊บหนึ่งเลือกก่อนจะทิ้งอะไร
ไก่โอ๊กมึงไง
หืม
เข้าคุก
ทิ้งอะไรเริ่มพัฒนาไก่โอ๊กอะ
อืมแกะโอก็ได้แกะโอก็
ไก่โอ๊กจริงด้วย มีใส่ใบอะสิ
จบปะ
จบแล้ว
โซบาส
สแตน
เอามือไอ้เอาท็อปเข้าคุก
ดอ ทิ้งหนึ่ง เอา
เขาหนึ่งโซหนึ่ง
บิสตาลงมา
อย่าบอกว่ามือมีโอเวอร์เดทอีกอะ
เข้าคุก
นี่โอเวอร์เดฟวาเลียนเต้
ครบสามใบโจหนึ่ง
บวก5,000
ออนแอร์
แวนตี้
ตี
สกิลคาร์บานหนึ่ง
กดไหม
เท่าไหร่ 25,000
แถวหน้าบวกหมื่นเป็น23,000หมดมือแล้ว
โอเค
23,000ระแวง
33,000แบต
ไม่โอกาสนะ
ทริปเปิลไดเฟิร์สเช็ค เซคัน
โอเวอร์ยังไม่ออกอะ
เฟิร์สเช็คดอทิกเกอร์ของข้างนี้และดอ
ใช่โอเวอร์ผมยังไม่ออก
ผมว่าออกอะไรตอนนี้ไม่ออกเท่าไหร่อะ
23,000
Bis order
43,000 แบต
เลือก unit หนึ่งใบถ้ามีเกียร์สาม
ถ้ามียูนิต 3ใบจะ
สามใบ
เทิร์น
บวก15,000เป็น28,000ได้ดึง
และใช้นางฟ้าประทานพร
ลง
จะบวก
ยูโซบาร์
หมื่น 20,000
กับเลดดูสอง
20,000
ใช่
เป็นเท่าไหร่
หนึ่งใบไว้บนหนึ่งใบไว้ล่าง
เอ้ยอันเนี้ย5,000
ก็บวกไป35,000ติดออเดอร์ด้วย
10,000 เออ ใช่
35,000ก็เป็น48,000เสียแหละ
23
2 3 3 3 4 3มิด ยังเว้นโอเวอร์หนึ่งทิก
ใช่โอเวอร์ว่ะ
ไม่รู้
เช็คนะ พี่เอามาการก่อนดิ
โอ้
อ่ะโอเคเช็คนะ first check front trigger แถวหน้าบวกหมื่น second check over trigger
เชี่ย
ส่งให้ไวการ์ด
กูว่าอะไรไง
เฮ้ยอันนี้จั่วอันนี้จั่ว
13,000 มันกันนะ
กูโอเวอร์มั้งได้ไหม
ฮะไม่ได้
อันนี้อัดปะเนี่ย
อัดดิ
อ่ะเช็คเลย
นะไม่เช็ค
เฮ้ย
28 2ได้
ออกโอเวอร์เป็นท้าย
เฮ้ยจบด้วยโอเวอร์สวยงาม
ลุกไปดิ
พลังบวกหมื่นให้ตัวนี้
จบแล้วครับการเจอกันระหว่าง
เวอร์ลีน่ากับบัสติออน
โอเคลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์พูดคุยบ๊ายบาย
แล้วก็ผลของทิกเกอร์ให้แวนการ์ด